ขอยินดีต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ท่านรองรัฐศาสตร์ชิดชูและท่านรองชันชัยคงทันนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะขอยินดีต้อนรับท่านปลัดจังหวัดหนองคายค่ะท่านประทีปอุ่ยเจริญ
ครับ
ในส่วนของท่านอัยการจังหวัดหนองคายนะคะก็เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอยินดีต้อนรับท่านธนิศักดิ์พิสารกุลพัฒน์ค่ะ
ครับแล้วก็ขอต้อนรับนะครับท่านประยูรอรัญรุตนะครับในอำเภอเมืองหนองคายนะครับแล้วก็ขออนุญาตต้อนรับนะครับท่าน
ขอ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะครับพันตำรวจเอกสมชายสงวนศักดิ์ภักดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยท่านนี้นะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการจัดงานนะฮะท่านอุรยศเอียสกุลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายนะครับ
ค่ะและขอต้อนรับท่านธนาการจังหวัดหนองคายนะคะท่านประดิษฐ์ณัฐยายค่ะยินดีต้อนรับท่านท้องถิ่นจังหวัดหนองคายค่ะท่านจรัสพงษ์คำดอกรับรวมไปถึงท่านท่านคลังจังหวัดหนองคายด้วยนะคะทางนงนุชกิติรัตน์ค่ะยินดีต้อนรับแรงงานจังหวัดหนองคายค่ะท่านสมหมายเทียมกันยินดีต้อนรับท่านวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายนะคะท่านรวงทองพลธิราชค่ะซึ่งท่านให้การสนับสนุนกิจกรรมของทางเทศบาลเมืองหนองคายด้วยดีตลอดมาค่ะและขอยินดีต้อนรับศึกษาธิการจังหวัดหนองคายค่ะท่านสุคิดพันพรหมค่ะ ขอยินดีต้อนรับท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายนะคะพันตำรวจเอกยุทธนางามชัดค่ะซึ่งในส่วนของสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายและตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะคะก็ได้ประสานกำลังในการดูแล ในส่วนของการจราจรความปลอดภัยในส่วนของการจัดงานประเพณีออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาคด้วยนะคะ
และขอต้อนรับนะครับคุณรุจภาวีสเพนนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองคายนะครับท่านเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ สำหรับหัวหน้าส่วนราชการท่านใดนะคะที่ดิฉันยังไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะซึ่งก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศพิธีบวงสรวงพญานาคและรำบูชาพญานาคโดยทางเทศบาลเมืองหนองคายค่ะ
ครับซึ่งวันนี้นะครับเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับผมจักรพงศ์วิเศษพันพงศ์ครับ
ดิฉันรัตติกรชัยวีค่ะ
ครับแน่นอนว่าในงานในครั้งนี้นะครับเป็นงานพิธีบวงสรวงบูชาพญานาคนะครับเป็นกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกจังหวัดหนองคายประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะความสมัครสมานสามัคคีของชาวจังหวัดหนองคายนะฮะ
ใช่แล้วค่ะคุณพี่อ้นคะซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเราก็เป็นการเติมเต็มพื้นที่ในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะคะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวพัฒนาเมืองหนองคายนะคะโดยรอบด้านค่ะเป็นการร่วมมือร่วมใจกับทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนค่ะรวมกำลังสร้างพลังบวกให้เกิดแรงขับเคลื่อนที่ดีในอนาคตและก็เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์เมืองแห่งอาริยะเส้นทางสายพุทธธรรมด้วยค่ะ
ครับและแน่นอนนะครับว่างานในครั้งนี้นะครับเรามีไฮไลท์พิเศษนะครับในส่วนของการแสดงแสงสีเสียงนะครับในชื่อชุดประทีปนาคาบูชาพระสัพพัญญูนั่นเองนะครับ
สำหรับพิธีบวงสรวงและรำบูชาพญานาคในวันนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีการเชิญในส่วนของนักแสดงสาวสวยระดับประเทศนะคะมาร่วมรำบวงสรวงไปกับทางเทศบาลเมืองหนองคายของเราด้วยนำโดยคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรค่ะ
ครับ ครับ
รวมไปถึง เอ็ม ยู ที หนองคายน้องถาวรนิถาโรหิตจันทร์ค่ะและมิสแกรนด์หนองคาย สองพันยี่สิบสาม คุณบุษบาผิวสว่างนะคะและนอกเหนือจากนั้นค่ะกิจกรรมไฮไลท์ของทางเทศบาลเมืองหนองคายของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมลอยเรือไฟพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนางพิธีบวงสรวงพระธาตุกลางน้ำและการตักบาตรเทโวโรหณะค่ะ
ครับ ครับและนอกจากนี้ครับก็ยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายด้วยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับน่าจะเหมาะสมแก่เวลาแล้วนะครับที่เราจะเข้าสู่พิธีสำคัญนะครับตอนนี้ขออนุญาตให้นางรำทุกท่านเตรียมพร้อมได้เลยนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะและความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะต้องขอแจ้งไปในส่วนของพี่ๆสื่อมวลชนสื่อต่างๆแขนงต่างๆนะคะที่ได้รับลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่เราทำการรำบวงสรวงก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่ๆทุกท่านนะคะช่วงนี้เราจะมีทีมงานช่างภาพที่ทางเทศบาลเมืองหนองคายของเราได้จัดเตรียมเอาไว้
ครับ
ที่จะบันทึกภาพดังนั้นพี่ๆสื่อมวลชนท่านอื่นนะคะก็ขอความร่วมมือให้อยู่บริเวณด้านข้างนะคะจะไม่สามารถจะเดินถ่ายภาพบริเวณภายในแถวของนางรำได้ค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับไงเตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการเป็นลำดับถัดไปเลยนะครับ
ค่ะ และเพื่อความเป็นสิริมงคลในพิธีบวงสรวงพญานาคนะคะในงานประจำปีงานออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางเทศบาลเมืองหนองคายค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านราชันสุนหัวให้เกียรติจุดเทียนมหามงคลด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
และขออนุญาตนะครับเรียนเชิญต่อเนื่องเลยนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านณัฐวัฒน์วิริยานภาพรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะท่านรัฐศาสตร์ชิดชูให้เกียรติจุดเทียน มงคลเก้าเล่มนะคะซึ่งท่านรองรัฐศาสตร์จะเริ่มเทียนเล่มที่หนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นเล่มสีแดง
ครับ
ทางซ้ายสุดเลยค่ะ
ครับและลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญท่านชาญชัยคงทันครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับได้ให้เกียรติขึ้นจุดเทียนมงคลบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านอุรุยศเอียสกุลนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายขึ้นจุดเทียนมงคลด้านบนเวทีเรียนเชิญค่ะ
และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านธนิศักดิ์พิสารกุลพัฒน์นะครับอัยการจังหวัดหนองคายได้ให้เกียรติขึ้นจุดเทียนมงคลอยู่บนเวทีนะครับเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านประทีปอุ่ยเจริญปลัดจังหวัดหนองคายนะคะให้เกียรติจุดเทียนมงคลด้านบนเวทีเรียนเชิญค่ะ
และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกสมชายสงวนศักดิ์ภักดีนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านประยูรอรัญรุตนายอำเภอเมืองหนองคาย ให้เกียรติจุดเทียนมงคลด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
และเพื่อเป็นเกียรติให้กับทางจังหวัดหนองคายนะครับขอเรียนเชิญคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรนะครับได้ให้เกียรติขึ้นมาจุดเทียนมงคล ที่หน้าเวทีได้เลยนะครับเรียนเชิญนะครับ เหลืออีกหนึ่งเล่มครับผม นี่ครับพี่
และท่านสุดท้ายค่ะ ขอเรียนเชิญท่านจรัสพงษ์คำดอกรับนะคะ ท่านท้องถิ่นจังหวัดหนองคาย ให้เกียรติจุดเทียนมงคลด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
นะครับตรงนี้ก็จะก่อนที่จะเริ่มพิธีรำบวงสรวงบูชาพญานาคนะครับ ก็จะเป็นการจุดเทียนมหามงคล
ค่ะ
และเทียนมงคลทั้งเก้าเล่มนะครับ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับ ก่อนที่จะมีพิธีรำบวงสรวงในลำดับถัดไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ ในการรำบวงสรวงบูชาพญานาคนี้นะคะ ชาวจังหวัดหนองคายของเราทุกหมู่เหล่าค่ะ ทุกอาชีพ ทุกเพศทุกวัยนะคะ ต่างรวมใจกันมาเพื่อที่จะรำถวายต่อความเชื่อความศรัทธาของคนหนองคายนะคะ ในเรื่องของพญานาคค่ะ คนหนองคายของเราเชื่ออย่างเต็มหัวใจค่ะ
ครับ ตอนนี้
ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยค่ะ
ครับ และตอนนี้ก็จะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีรำบวงสรวงบูชาพญานาคเป็นลำดับถัดไปครับ
ในเมื่อตอนนี้นะคะทุกท่าน ได้ท่านผู้มีเกียรตินะคะ ทุกท่านได้จุดเทียนมหามงคลและเทียนมงคลเก้าเล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปค่ะจะขอส่งมอบ ให้ทางท่านพ่อพราหมณ์พิเชษโสภาเวชค่ะ ได้ประกอบพิธีบวงสรวงเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วที่จะได้ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาพญานาคในงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโรคจังหวัดหนองคายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในบริเวณการพิธีนะครับได้น้อมจิตน้อมใจพนมมือขึ้นรับฟังองค์การบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอรับบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่จะได้อัญเชิญมาในวันนี้นะครับ ข้าแด่คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลพระบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคายองค์มเหสักหลักบ้านหลักเมืองหนองคายพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณท่าน้ำวัดลำดวนองค์ปู่นาคาองค์แม่ย่านาคีในวันนี้ข้าพเจ้าสมมุติพราหมณ์พิเชษโสภาเวชขออนุญาตอัญเชิญองค์การบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพระบารมีแห่งองค์ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท่านท้าวเวสสุวรรณผู้ปกครองดูแลทิศเหนือท่านท้าววิรุฬหกผู้ปกครองดูแลทิศใต้ท่านท้าวรัตรสผู้ปกครองดูแลทิศตะวันออกท่านท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองดูแลทิศตะวันตกเปิดทิศเปิดทางทั้งสี่ทิศสิบทางให้องค์เทพเทวานาคราชนาคานาคีนาโคตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้เสด็จลงมาอนุโมทนาประสิทธิ์ประสาทประทานพระพรชัยในงานพิธีบวงสรวงบูชาพญานาคในงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกจังหวัดหนองคายในวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เทวาสรมหานาคายะสตรุเมเหสิเกตรยะสุตเมเหจตรุมหาตตริยะสตรุมหา ครับในลำดับแรกเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันก่อนนะครับ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา มา อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยา มา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆั อาภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสบุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ อิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นเหนือในระหว่างคิ้วตั้งประนมกราบก้มนมัสการ ข้าพเจ้าจะขอรำลึกถึงในการสรรเสริญเจริญพระคุณถึงคุณบิดรยี่สิบเอ็ดคุณมารดาสิบสองคุณพ่อแม่โพศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระอุปชาคุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณพระธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณพระอักษรสี่สิบเอ็ดคุณพระอักขระสามสิบสามคุณพระอัศวาสคุณปัสสวาทคุณมิสวาทคุณณดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นคุณพระนวโรกุตตรธรรมเก้า อสังวิสุโลปุสภุพะด้วยเดชาข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอให้จงประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีปรยโกฏคุณพระฤาษีพิราบคุณพระฤาษีทุรวาสคุณพระฤาษีหน้าเหนือคุณพระฤาษีหน้าบัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีอีสีกันไรยกะคุณพระฤาษีทิพยเนตรคุณพระฤาษีเพชรรุกันคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีพิรอดคุณพระฤาษีสิงขรคุณพระฤาษีกรกฎคุณพระฤาษีทั้งหมดที่มีฤทธิ์ทั้งร้อยแปดพระองค์อันทรงฤทธาทั้งคุณพระนเรศวรคุณพระอิศวรคุณพระศิวะ คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระการคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตรีคุณพระภูมิเจ้าพี่เจ้ากรุงพารีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพลคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศอันเป็นพระบารมีคุณพระธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระธรรมสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอุปคุตเถระคุณพระภควัมบดีคุณพระตีนิสิงเห คุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านและคุณยาคุณตะกรุดพิสมรคุณผ้าประเจียดและมงคลคุณพระมหาศาตราอันเรืองเดชพิเศษสุดคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเก้าคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เคยอุบัติขึ้นมาในโลกขอให้จงประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโพนิรันตรังสัพพโสถีภวันตุเมภวันตุเต สมันตาจักวาเรสุ อัตราคชันตุเทวตาสาธัมมังมุนิราชาสา สุนัน ตุ สักโมคทังสาราชังสเสนังสาพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโว สัทธาราคตุติ หริตวานเม ตังสเม ตาปทาน ตา อาวิกิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรู เป ขี ริสิกรตเนทันตาริเค วิมาเน ที เประเทจคาเมตรุวนาคาเน เข หาวทุมมิเคเต ภูมาจยัน ตุเทวา ชารธารวิสเมยักขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธรรมสาวนการโร อายัมพทัน ตา ธรรมสาวนการโร อายัมพทัน ตา ธรรมสาวนการโร อายัมพทัน ตา ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลี ประนมน้อมขึ้นเนื้อเสียงสิโรด